ในหัวข้อที่พี่โตบอกผมนะครับคำว่า เคยรู้สึกไหมเหนือคำว่ารักเนี่ยครับมันมีความหมายอย่างไรครับ
ครับ ทุกคนอาจจะสงสัยในหัวข้อนะครับ แต่หัวข้อนี้มีนัยยะทางธรรมแฝงนะครับ ผมไม่ได้เอาหัวข้อในเชิงกิเลสนะ บางทีทุกคนอาจจะมองแค่ภายนอกในหัวข้อไอ้นี่มันอะไรความรักอะไรเงี้ย
ครับ
ความรักยึดติดหรืออะไรเงี้ย มันไม่ใช่ คือผมต้องการนำเสนอ ในทางธรรม นะครับผม รูปแบบในการใช้ชีวิต ว่าเราเคยมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ไหม เหนือคำว่ารัก นะครับผม ในทางธรรมนะครับ เราทุกคนมีความรักอยู่แล้ว รักลูก รักเพื่อน รักพ่อ แม่นะครับ รักแฟน รักภรรยา
ครับ
ความรักอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มีได้ทุกคน ไม่ว่าจะรักสัตว์เลี้ยง หรือรักอะไรก็แล้วแต่ครับผม ความรักมันเป็นสิ่งที่ดี มันมีพลังอานุภาพมากที่บริสุทธิ์ แต่สิ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย มันยังอยู่ในวัฏฏะ อยู่ในกระแสโลกธรรม คือมันยังไม่ใช่ความสุขที่หลุดพ้นได้ แต่ทำยังไงเราใช้ความรักไปสู่ความหลุดพ้นได้ อ่ะ คิดไหม
อืม
เนี่ยที่พี่ตั้งโจทย์เนี้ย
ครับ
เคยรู้สึกเหนือความว่ารักไหม แล้วเหนือคำว่ารักมันคืออะไร คือเราไม่ยึดติดในความรักนั้น คือเป็นรักที่บริสุทธิ์ปรารถนาการพ้นทุกข์
อืม ครับ
คือทำ ไม่ได้หวังอะไรกับเขา คือไม่ได้มีความคาดหวัง กับใคร นะครับผม คือเราเป็นผู้ให้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ เป็นผู้ให้ความรัก
ครับ
ต่อสรรพสัตว์ เพื่อให้เขาไปสู่มรรคผลนิพพาน หรือไปสู่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์แท้จริง นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าเหนือคำว่ารัก คนทุกคนนะ ลองสอบอารมณ์ดูนะ ว่าเรามีอารมณ์เหล่านี้ไหม
ครับ
ความรักมันก็มีพลังบริสุทธิ์อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แต่เราจะยกระดับจิตยังไง ที่สามารถทำให้รัก ทำให้เหนือคำว่ารักได้ ตรงนี้เราจะรู้สึก ตัดปล่อยวางอะไรได้เยอะ แล้วเข้าใจในสัจธรรมความจริงได้เยอะนะครับผม
ครับ
เราเป็นผู้ให้ แต่ผู้ที่รับอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีความรักให้เรา อาจจะมีความอคติความคิดไม่ดีต่อเราแต่เราเจตนาบริสุทธิ์ด้วยความรักเมตตาต่อสรรพสัตว์
ครับ
เนี่ยมันคือเหนือคำว่ารักที่แบบความบริสุทธิ์ไปสู่ความพ้นทุกข์จริงๆ
อืม ครับ
ต่อให้เรามีครอบครัวมีภรรยา เราก็อาจจะรักรูปแบบครอบครัวยังมีกิเลสมีตัณหา
ครับ
มีความอยาก มันเป็นธรรมดา แต่ใครจะยกระดับจิตได้ขนาดนี้ ถือว่ามีบุญบารมีนะ
ครับ
ที่สามารถที่จะผลักดัน พ่อแม่พี่น้องครอบครัว หรือตัวเราเองไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ รักในแบบครอบครัวก็ได้นะครับ แต่เรามีจิตใจอยากให้เขา แล้วก็พยายามขัดเกลา สอนเขาให้สติปัญญาเขา เพื่อไปสู่ความพ้นทุกข์จริงๆ ไปสู่มรรคผลนิพพานจริงๆ แล้วเราก็ไม่ยึดติดไม่อะไรนะครับ เราทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ นี่แหละครับ พลังของคำว่ารักยิ่งใหญ่อยู่แล้ว แต่เหนือคำว่ารักยิ่งใหญ่กว่า
อืม
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
ครับ
เหนือจักรวาลยังมีจักรวาล เหนือจักรวาลยังมีนิพพาน <chuckles>
อืม
ที่ไม่มีที่ตั้งนะ
ครับ
ต้องเข้าถึงจริงๆนะครับ ก็ลองพิจารณาตัวเราเองนะครับผมว่าความรู้สึกเราอะสามารถผลักดันแบบนี้ได้ไหม มันจะดีทั้งตัวเราเอง และก็สิ่งที่ผู้รับเราได้ เปิดใจเราได้นะครับ เขาจะรับรู้ในอารมณ์เนี้ย ผมอะมีความรู้สึกแบบนี้ตลอดนะครับ การเป็นผู้ให้ เพราะผมบำเพ็ญตรงนี้มานาน การเมตตาต่อสรรพสัตว์เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญต่อการบำเพ็ญบุญบารมี ผมเห็นสรรพสัตว์เวียนว่ายตายเกิดมานักต่อนักมามากมาย รู้สึกเวทนามากนะครับ อยากให้พวกเขาพ้นทุกข์ เนี่ยครับ ผมทำในสิ่งที่กำลังผมทำได้เพื่อส่วนรวมนะครับ ใครจะเห็นยังไงหรือใครจะคิดยังไง อันนี้เราควบคุมไม่ได้ ก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรมเขานะครับ ถ้ามีกรรมด้วยกันมาผมก็ขอขมาอโหสิกรรม
ครับ
แต่ถ้าไม่ใช่กรรมผม เขาสร้างกรรมเอง มันก็น่าเวทนานะ
ครับ
ที่วันหนึ่งเขาก็ต้องใช้เงี้ย ถ้าเขายึดติด เขาไม่มีจิตสำนึกที่ละอายหรือเชื่อว่าเขาถูกเงี้ย วันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจเอง
ครับ
นะครับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถช่วยได้เนาะ
ก็คือทำดีแล้วก็ต้องวางใช่ไหมครับที่พี่โตบอกผมเสมอ
ใช่ ทำดีแล้วก็ต้องวางเนาะเราไม่สามารถทำให้ถูกจริตคนทุกคนได้นะครับ
ครับ ครับ
จริตเราไม่เหมือนกัน กรรมเราก็ไม่เหมือนกัน ปัญญาเราก็ไม่เหมือนกัน จะพูดให้คนเข้าใจเราทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ
นะครับ แล้วการเข้าใจในธรรมเนี่ยมันก็มีทั้งถูกหรือและผิด มีหลงได้นะครับ ยิ่งเรื่องอจินไตยมิติเรื่องจักรวาลเนี่ย ยิ่งเป็นตัวก่อกำเนิดความหลงได้ง่ายนะ
ครับ
ถ้าไปเล่นสูงแบบนั้น แล้วก็แอบอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ โอ้ เห็นนักต่อนักแล้วครับ
อืม
คือบารมีไม่ใช่มีบารมีคุณธรรมจริง ไปยกระดับนั้น ความเสื่อมความหายนะมันจะกลับมาสู่ตัวเรา
ครับ
ตอนแรกอาจจะไม่เป็นไรครับ
ครับ
เดี๋ยวกาลเวลามันจะเห็นภาพชัดนะครับ
เดี๋ยวนี้เห็นเร็วขึ้นด้วยครับ <chuckles> ในข่าวเห็น
ใช่ แล้วยุคนี้เป็นยุคมังกรทองจะเห็นเยอะขึ้น เพราะว่าอำนาจ บารมีของมังกรทองนี้ยิ่งใหญ่ แล้วรักความยุติธรรม
ครับ
นะครับ ใครทำอะไรอ่ะจะถูกเปิดเผยหมดทางอบายนะ ต่อให้มีอำนาจก็จะถูกล้มหมดเลย
ครับ
มันจะ เสื่อม พวกเหล่านี้ก็จะเสื่อมลง ปีนี้จะเห็นได้ชัดมากกว่าเดิม
ครับ
นะครับ ใครคิดดีทำดีก็จะเริ่มดีขึ้น
มังกรเหมือนตัวแทนของจักรพรรดิด้วยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่
จักรพรรดิซึ่งมีความเป็นมีคุณธรรมมีความยุติธรรม
ใช่
ครับบารมีสูง ใครทำอะไรไม่ดีก็เด็ดขาดได้เลย
ถูกต้องนะผลแห่งกรรมอ่ะมันจะเกิดเร็วขึ้น
ครับ ครับ
พูดง่ายๆนะครับ ถ้าใครปิดบังซ่อนเร้นอำพรางอะไรอ่ะ
พูดออกมาเลย <chuckles>
ผุดออกมาเริ่มผุดออกมา
พูดออกมา
ไม่ว่าจะอยู่ในคราบของนักปฏิบัติธรรม
ครับ
นะ ไม่ว่าพระหรือฆราวาสหรือผู้มีอำนาจ ก็จะเริ่มถูกชะล้างนะครับ รีบกลับตัวกลับใจนะครับผม ตอนนี้อาจจะทันนะครับ ความสุขแค่ 30 ปี 50 ปีในโลกมนุษย์ กับการที่ตกนรกภูมิอบายภูมิเป็น หมื่น เป็นแสน เป็นล้านชาติหรือมากกว่านั้น มันคุ้มไหมบอม
ไม่เลยครับ <chuckles>
นี่แหละ เอาสบายก่อนใช่ไหม
ครับ
ก็แล้วแต่นะ
อือฮึ เป็นความสุขเฉพาะหน้าแค่นั้นเอง
ใช่ก็
ของ
สุดท้ายคุณก็จะรับรู้ความจริงได้พิสูจน์ อย่างทั่วถึง ทุกดวงจิตนะครับ ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะผมเห็นมาเยอะแล้ว
ครับ
นะ ไม่อยากให้เวไนยสัตว์ต้องไปเป็นตรงนั้น แต่มันเราทำดี เราทำได้ตามกำลังเรา เราไม่สามารถช่วยทุกดวงจิตได้ แล้วก็ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตทุกท่านก็ช่วยสัตว์ช่วยดวงจิต ช่วยกายทิพย์ไปนิพพานเยอะแล้วนะ
ครับ
แต่ท่านก็ไม่ได้สามารถช่วยได้หมดใช่ไหม
ครับ
นี่แหละ ทศพลญาณของท่านบุญญาธิการของท่านก็เปี่ยมมหาศาลทั่วจักรวาลแล้ว ท่านยังช่วยไม่ได้หมด แล้วเราเป็น คน เราเป็นบุคคลที่แบบ ทั่วไปอะ ต่อให้ผมบำเพ็ญพระโพธิญาณบารมีคุณธรรมอาจจะ ระดับนั้น นะครับผม แต่ผมไม่อยากพูดออกเนาะ ผมก็ไม่สามารถช่วยได้นะครับ เราต้องดูด้วย ว่ากรรมของสัตว์ในยุคนี้เป็นอย่างไรนะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยวางเป็น ปล่อยวางพูดง่ายทำยากนะ ถ้าไม่เกิดการฝึกมานะครับ
ครับ
นะครับ สรุปสั้นๆนะครับ เหนือคำว่ารัก การเป็นผู้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ โดยไม่ได้หวังอะไร อยากให้พวกเขาเหล่านั้นพ้นทุกข์
ครับ
อยากให้พวกเขาเหล่านั้นไปสู่ความสุขที่แท้จริงนะครับ ต่อให้ คือผม มีความรู้สึกนี้กับภรรยาผมนะ คือว่าอยากให้เธอพ้นทุกข์ เธอก็อยากให้ผมพ้นทุกข์ ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด คือเธอก็รู้ปณิธานผม ผมก็รู้ปณิธานเธอ เธอก็บำเพ็ญ บุญบารมี มีพลังงานสูงนะครับ ถึงรองรับพลังงานเกื้อหนุนกันได้ นะครับ เธอก็จะมาสายเดียวกันกับผมนี่แหละนะครับผม ส่วนมากเธอเป็นผู้ชายด้วยซ้ำนะครับ ในชาติก่อนๆบำเพ็ญแนวโพธิญาณเนี่ยครับ ถ้าไม่มีพลังงานที่เหมือนกันคล้ายกันที่เป็นหยินหยางรองรับกันได้ พลังงานพี่ก็สูง พลังงานพี่ไหมก็สูง
ครับ
ถ้าไม่มีพลังงานที่เหมือนกันสอดคล้องกัน จะรับกันได้ไหม
ไม่ได้ครับต้องเกื้อหนุนต้องรองรับกันได้
ใช่ ใช่ เนี่ยแหละ อันนี้ผมไม่ค่อยได้พูดนะ ว่า ภรรยาบำเพ็ญอะไรนะครับผม แต่เธอก็ปรารถนาให้เธอเข้านิพพาน งานต่อไปจะเป็นงานผมเอง เพราะผมผลักดันมานานมากนะครับ แต่ก็มีการแบ่งพลังงานเข้าสู่ความบริสุทธิ์ตลอดนะครับผม การขับเคลื่อน การทำหน้าที่นะครับ ไม่ใช่แค่โลกเรา ฟังก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ เอาข้อดีไปใช้เหมือนเดิมนะครับผม ตามเจตนาผมก็พอนะครับผม เราจะเชื่อหรือศรัทธาใครคนหนึ่งนะครับ นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ผมไม่ได้ยึดติดตรงนี้ แค่คุณเอาข้อดีไปใช้ สติปัญญาไปใช้กับคุณนะครับ คุณไม่ต้องเชื่อทั้งหมด เพราะบางเรื่องมันอาจจริงใจ แต่ให้รู้ว่าผมถ่ายทอดด้วยเจตนาหวังดี จริงใจ ชัดเจน หนักแน่น บริสุทธิ์นะครับ ไม่ได้หวังสิ่งใด นี่แหละครับ คือเหนือคำว่ารัก
ครับ
คลิปนี้ก็ฝากไว้พิจารณาเพียงเท่านี้นะครับผม หวังว่าทุกคนจะได้ปัญญาและได้คำตอบมากขึ้น ว่าใช้ชีวิตแบบไหน เจริญสติแบบใดนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ